ใส่เบิ่งน้ำดูใส่ เครื่องแบบอีหยังก็ว่าเอามาแต่ไส
ยูนิฟอร์มที่แบบว่าถือต้อง ไปสอยดาวแม่แม่ ไปสอยดาวบัดนี้ ได้สูทยูนิฟอร์มวัด มันบ่แม่นชุดอันนี้นะมันเป็นยูนิฟอร์มวัดก็คือยังเฮาแบบว่าเฮ็ดงาน มานี่
งานบริษัทบ่
ก็ยังเฮาเฮ็ดงานโรงงานนี่ล่ะ
งานบริษัท
ยูนิฟอร์มวัด
เออยูนิฟอร์มวัด
แม่นนี่ล่ะ
แม
เขาเอิ้นว่าคน่รู้จักกาลเทศะ
แม่เก็บรายละเอียด
บ่สอยดาวมา รางวัลสอยดาวเด้นี่ ท่านคนปกติเขาก็บ่ได้กันดอก
คนปกติเขาก็บ่ได้ดอกเขาเจ้าก็สิได้พัดลมได้หยังไป
แม่จะว่าอันนึงอยู่ แม่อันนี้แม่จะชมปอมแปม
อืม
เสื้อผ้าที่ปอมแปมใส่น่ะถ้าคนอื่นใส่ละเซ็กซี่ ถ้าปอมแปมใส่ละตลกทันที
เอาเป็นหยังคือว่ากันว่าซั่น หนูบ่เซ็กซี่หม้องใด
ก็จังว่าบ่เข้าใจกัน
เนี่ย
คนอื่นใส่เซ็กซี่ปอมแปมใส่เนี่ย
วัดจำหยังครับพี่น้องครับ
เป็นตลกทันที
แม่เรามาจำวัดจำหยังไม่ไงเรามา
แม่
เวลา จะไปไหนแล้วครับวันนั้น
หนูเคยเห็นไหมลูกอันนี้ยูนิฟอร์มวัดค่ะ เขา
จะไปไหนกันเนี่ยมัน อยู่ในป้อมวัด
ก็อยู่วัดค่ะ
จำศีลจำศีล
อันลูกๆหลานๆผู้ใดมากก็
อยู่วัด
ยายเรามาจำศีล
ทำบุญผู้ละ10 บาท20 บาทเด้อลูกเด้อ ค่าน้ำค่าไฟค่ะ เอาคอนแทคเสียไปใส่โอ้คอนแทคอยู่นี่โอ
เนี่ย เอ้ ออย่าไปถูแห้งมันจะพับ
เอา ไอ้ตาปลอมรุด
ตาลุด
เออ
ตาลุดแต่วันนี้
แม่ แม่ซี่แม่ซี่มีหอดตาปลอมวะ
ตาปลอมไม่ใช่ตาปลอม
อ๋อคือฮ้อนแต่ว่ามื้อนี้แหม
โอเค
มาอยู่ในวัดแล้วมันฮ้อนเป็นฮ้อนๆมาอยู่ในวัด
ว่ามันเป็นปอบป่ะแม่
ฮะบ่ได้เป็น12ตัวนึง
เรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธา
เออเออ
ทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ
เออ
อันนี้ไม่ได้เรียอะไรเลยเนาะ
บ่ได้เรียอะไรเด้
เออ
ส่วนเห็น
สอยดาวแม่แม่ นี่สอยดาว
เขาเจ้าได้พัดลมเนาะนางเอกปอมแปมได้สุดยูนิฟอร์ม
เราเอิ้นว่าชุดนี้คือชุดยูนิฟอร์ม
แม่นครับ
พระสงฆ์ของข้าเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นว่าหนูเป็นคนแบบนี้ เพิ่นก็เลยประทานสิ่งดีๆให้หนู
มาแล้วพระอาทิตย์มาแล้ว
เมสซี่เริ่มบ่สงบแล้ว
เริ่มสิสงบแนวมาสงบแนวแล้วบัดนี้
อัน
จำศีลเด้อแม่เอ้ย
เออ
ทุกคนยังไม่รู้
เออ หันมามอง
ทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะลูกนะ5 บาท10 บาท
เออ
บ่ได้เรียอะไรได้บังคับ
เออ
เอาทุกคนก็ต่างตามเบิ่งแต่
เอาคือว่ะ
แม่ขาวนั่งมาตัวแล้วว่าตำรวจความเรียบร้อย
คือบ่
ไปโต๊ะ
คือแล้วคือแล้วอนาคตคือแล้ว
ไปได้บ่
เออ
สอยดาวนี่สอยดาวไปสอยดาว ฮัดดีฮัดดีพระอุ้มหมาแม่ซี่อุ้มแมวขาดแมว
<laughs>
ท่านไหนที่มีปัจจัยไทยทาน
เออ เออ
เหลือใช้
อ่า
มาพี่หาพี่เอา
อ่า ไปแล้ว
ไปแล้วบรรยากาศเด้อลูกเด้อเต่าเด้อ
แหม ผู้ใด
แม่บ่ได้เรียนไล่ดอกลาจะมาแม่บังคับมัน
เออ เออ
ล่าสุดเขาเป็นนางเอกแล้ว
เออ
เป็นตลก
หมอก็โหดี แล้วพี่
สำนักเดียวกันก็แม่ลุงละพาดิ
แน่เห็นว่าก้าวไกล
ดอกได้มัน
อัน ดูดวงไหมคะ
นอนดิ
ฮะ
นอนดิ จะกายได้
เออเออเอา
ดูดวงไหมคะ
อันนี้ก็จะเรียนบ่
ค่าไข่บ่หลายค่ะ
มาแม่น้ำนางเอก
แมวตัวหนึ่ง
เออ
ไม้ตัวหนึ่ง
เออ
เจ้าถั่วไอ้
ลาพี่น้องเรื่องสมีนะครับผมพอกันคลิปหน้าครับสวัสดี
เออ เอา บ่ทันได้พออยู่สิบ่พอจังได๋เลย4 นาที
ไปหาแต่งหน้ากันมันแล้ว
เออ
ล่องพื้น
เดี๋ยวมาเคลียร์กันก่อนเป็นยังคือว่าสูข้างในล่ะใส่แล้วบ่เซ็กซี่
เออ
ลาถามเนี่ย
เออ
สุดาบ่เซ็กซี่หมดเลยไป
ก็ยังว่าคนอื่นใส่คือเซ็กซี่ปอมแปมใส่คือตลกไปเลย
มันไม่เซ็กซี่ตรงไหน
เออนั่น ก็ยังว่าอยู่
มันตลกตรง
นี่คือสิ่งแล้วแท้
เมซี่สินสองขอ
เออ
ถือแค่สองขอของอื่นถือบ่ได้
ขอได้แน่
ถือได้แต่ว่าห้ามฆ่าสัตว์กับห้ามเว้าโกหก
เออ นอกนั้นบ่ได้
โกงไปเลยได้ป่ะหัน
ฮะ
โกงไปเลยได้
เอาไม้เปลี่ยนสินก่อน ห้ามฆ่าสัตว์กับห้ามกินเหล้า
เออได้ส่ำนั้น
แต่ว่าตัวคนใด
<laughs>
สินสองขอ
บ่เสียงพระอาทิตย์หัวแหม
บ่ถือพ่อหาคอดอกยันถือบ่ได้
บ่เสียงพระอาทิตย์หัวเป็นแบบ หัวไหมเบิ่งดู
อย่าล่า
หัวแบบเออ
อย่าล่าเด้อตลกบอกเลย
เออ
ห้ามล่า
หามหน้าหามตากัน
บูธอิงออนสนใจไหมคะเช่าให้เช่าค่ะ
เปียก เออ คำคูณค่ะอันนั้นคำคูณ บริษัทคำคูณสนใจไหมคะ
ไม่อยู่บ้านเยอะอยู่อันเนี้ยสำหรับนี่เลย
เอา ยูนิฟอร์มเหรอ
ให้เกี่ยวข่าวแดง
<laughs>
ไม่รู้ว่าทางวัดรู้สึกยังไงกับหนูถึงประทานสิ่งนี้ให้หนูมา ไม่รู้ว่าคนจำวัดกับ หรือว่า เขาบอกว่าเงียบเถอะ
ไม่ หลวงพ่อแกมองเห็นว่าเล็งเห็นว่าปอมแปมเนี่ยควรจะสงบสติอารมณ์บ้าง
บอเขา
ควรจะอยู่ในแบบว่าควร
ให้
เออ
ใจเย็น
ใช่ให้สงบไม่
มันโดนของหรือเปล่า
ใจเย็นไม่เท่าไหร่คือต้องสงบจิตสงบใจบ้างแบบนี้นะ เออเพิ่นให้สงบจิตสงบใจ เออ
ภาษานี่ก็ยังจงกรมอ้อมมัน
เออ
อ้อมวัด
เออ
ย่างออกมาได้3 รอบแล้วมื้อนี้
เออเพิ่นเลยให้ชุดขาวมาเพิ่นให้สงบจิตสงบใจ
ไอ้สั่นบ่แม่
เออ
บ่เราเห็นว่าเราน่ะเป็นคนจิตใจเมตตา
เออเอา
อบอ้อมอารี
เออเนาะ
พูดจาเพราะ
เออเหมือนนางงามเลยเนาะพูดเหมือนนางงามเลยเนาะ เหมือนนางงามเลย
เป็นหยังคือแก่นอีหยัง
<laughs> เขาหัวเราะ เออเอาคนอื่นเบาได้เนี่ยแม่ประท่านเบาดิ
ไม่เรียบร้อยตรงไหน
อันนี้เพื่อนร่วมงานพูดนะ เออ
แม่ดู
เออ
หนูไม่เรียบร้อยตรงไหน
เออก็นั่นสิทำไมเพื่อนร่วมงานพูดแบบนี้
กิริยามารยาท
เออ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  <laughs> ดูเพื่อนหัวเราะเนี่ยไม่ได้พูดเลยนะ
เพื่อนเพื่อนชอบใจเพื่อนเพื่อนอารมณ์ดี
เออ ค่ะ แม่ไม่ได้ว่าเลยนะเออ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 ดูเขาหัวเราะ
ก ริยามากริยามารยาท
ยังท่านแล้วอยู่บ่นี่
เออ
กริยามารยาทของหนูคือพี่ออมแอมชิดซ้าย
เออเออ เออ เออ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 
พี่สุสายใยชิดขวา
เอออันนี้แม่
เพราะว่าหนู
ไม่ได้พูดนะ เพื่อนเขาพูดเองแล้วก็หัวเราะเองปอแปมก็คิดดู
ไม่ไม่มีอะไรเขาชอบเขาชื่นชม
เออ
แค่การเดินของเราก็
เออ เออ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยเออเออ
เออ
คุณเลือกสตรีมันบอ
เออเอา
ในแบบไม่มีกล้องใช่ไหมแบบไม่มีกล้องอยู่
เออ เออ เอออย่าไปเจ้าโอดัน
แล้วคือหัวหั่น
อย่าไปสะดุดรองเท้าเขาล้มอีก
ต้องวันสีบ้างบอ
โอ้ยเนาะ
ดิฉัน
เออ
เออ
มาในนาม
อ่า
แม่ชี เป็นแม่ บออันนี้เขาเป็นบอเป็นแม่ชีหรอกมันเป็นยูนิฟอร์มวัดซื่อๆ
เออ
เขาเรียนงานโรงงานนี่ล่ะเขาโรงงานแต่ก็ใส่ยูนิฟอร์มนั่น
เออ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 
ชุด safety บ่
ชุด safety
เออ
อันนี้ชุด safety
เซฟตี้ในวัด
ท่านใส่ชุดนี้เขาจะได้ก็เป็นคนดี
โอ้ เอา บ่ได้เกี่ยวโอ้กูซื้อมาไว้ใส่เขานะใส่ใส่ ใส่ยามใดเป็นคนดีทันทีเลย
จับได้ตั้งแต่เอา
อืม
ก็ยังว่าบ่มีผู้ใดจับได้มีหนูจับได้ผู้เดียวแม่คิดว่ารถ
เออ
แต่ว่าอนาคตข้างหน้าคือใส่ขึ้นไปคู่พ่อแหลมเรื่องมื้อแลง
เออ เออ แม
มือแรงบ่
แม่น
่
ก็ว่าใส่ขึ้นศาสตร์ต่อ
พ่อแหลมย่างขึ้นไปก็ใส่ขึ้นไปเลย
เอาคิดเบิ่งเอา มันสมกันครับ
อย่าล่าได้ตลกบอก
เออ
เออ
เจอเลย
เออ
เออเจอกันเลย
เอออย่าล่า
แต่ว่าเมซี่เขาหามร้องเพลงเด้แต่ว่าเป็นหยังหนู
เอา
เอาก็บ่ร้องตัวเนาะ
ถือศีลสองขอ
เออศีลสองข้อแม่ที่
ล่า
เอาคอนเทนต์นี่ว่า
ว่า
ออกไปน้ำพอแหลมแม่สิเอาตุ๊กตาหมากับตุ๊กตาแมวมาให้
เออ เออ
ผู้หนึ่งอุ้มหมาผู้หนึ่งอุ้มแมว
<laughs>
อืม ย่างไปก็ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอตัว
รู้สิรู้สิ ประกาศไปยังกรมสอยดาว
ก็สิเป็นนั่นก็สิเป็นคอนเทนต์นี่แหม
เออ
เออ
พระอุ้มหมาแม่ซี่อุ้มแมวแหม
เออ
ประกาศไปยังกรมสอยดาวที่เคารพ
อ่า
ว่า
ของคนอื่นได้พัดลมได้กระต่าย
เนี่ย
เออได้กระ
เออ
ทำไมของดิฉันได้ชุดขาวไม่เข้าใจ
ต่ายเอา
<laughs>
แล้วหนูต้องเอาไปใช้ตอนไหนคะเนี่ย ก็ถือโอกาสเวลานี้
เอาอนาคตข้างหน้าคือ
ปอมแปมเธอก็ดู พ่อขนาดพ่ออาทิตย์ยังหัวเราะขนาดนี้เลย
อนาคตข้างหน้าน่ะคือ
เออเออน่ะเห็นปะ
เออคือเด้
เออ
ว่าได้เป็นน้องนางเอก
เออ
ตอนแรกกับมาเคียมๆผู้ใดกับบ่ฮู้เพราะว่าเจ้าของกับบ่รู้คือกันว่าเจ้าของเป็นแบบนี้
เออเออ เอา
เออเออโอ้ยังบ่รู้จักเจ้าของ
เพิ่งค้นพบตัวเอง
เออ
มามือแรกแม่
อืม
เออเออเออเอาเว้าให้ฟัง
เออ อ่า
มาคือดิคืออยู่ดิ
ดีค่ะสวัสดีพ่อโจสวัสดี
เออออดิชั่นเด้เออ
มาทุกมือนี่
เออ
ยังไม่พอมาถึงค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดูไปเบิร์ด
<laughs>
เอาแต่งหน้าซะพอแล้วล่ะ
เออ
เศร้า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 ถ่ายใช่ไหม
รบกวนรบกวนเออ
เออเออ
รบกวนหลายเนอะ เออ เออ เป็นไรตัง ก็ยังว่า พระเพิ่นอยากให้เออ
ดิฉันขออนุญาต
มื้อนี้ศีลใหญ่เด้อ
จำศีล
เออสงบสติอารมณ์
มื้อนี้เด้อ
สัมพ่อติ
ศีลใหญ่เด้อมื้อนี้
มือสัมพ่อเนาะ
เออมื้อนี้
อืม
มือสัมพ่ออีหลี
วันพระ มื้อนี้วันพระ
เออ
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 เอา
บัวแม่ว่าเป็นกรรมการสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนมออกว่า
เออ
ผู้ควรกับอะไร
เออ
เบิ่งจากจิตจากใจเขาแล้วเพิ่นก็สิปลื้มปิ่มนะ
เออ
โอ้ยเนาะ
เริ่มตี
นี่ไปฮอดถึงขั้นปลื้มปิ่มดอก ไปหาแต่งหน้าแต่งตา
เอามาได้อย่าลืมนุ่งขึ้นได้เลยเด้อผู้บ่แหลมเด้อโอ้สุดยอด
เอาพ่อลงคลิปนี้ละพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ่น่วงหัวมวนค่ะมื้อนี้มีเวลาว่างถ่ายคลิปตะพุดตะพื้อเลยมื้อนี้
เออ
อ่ะพ้อกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง